ไปน้ำกัน พี่น้องไปน้ำกัน เต็มคุ มันนักว่าสนะบัดเหี่ยวบัดที่สั่งคือบ่นักเนาะพี่น้องเอ้ยเอา เลี้ยงว่าเต็มแล้ว ซ้ำกันว่าท่านยิบเก้าซ้ำกัน จักแล้วปตีหน้าไปขายอยู่ ว้าอีหยังแนวน่ะ เสียดายแท้ มันมันเฮียหรือมัน ทุกนาทีล่ะ ไปน้ำกัน พี่น้องไปน้ำกัน ร่วมปลาอย่างน้ำกันพี่น้องนะ <coughs> ทักทายเพื่อนๆยามเช้า ซื้อบ่ได้คนที่ไปถามแม่แหล่ไหม <laughs> โอ้ย ขึ้นฝนสีมาแด่ เป็นแต่ฝนสีมาอยู่พี่น้อง มากับตกว่าเป็นน้ำเป็นตอนดอกฝนก็ได้ ไปเยี่ยมบ้านพุ่นละไหลสดลงพุ่นละโอ้ตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้หยอดบ้องบ่ได้หยอดน้ำน้ำซุ่มบ่ เฮ็ดต่อบ่เห็นคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นคอมเมนต์อยู่กับบ่ฮู้นะ ท่านได้ลงคลิปดอกแต่ว่าไลฟ์สดก่อน <laughs> โอ้ยตัวนี้มันอ่อนตัวนี้ มันอ่อนลิ้น ต้องดึงมันออกเลยนี่ มันอ่อนลิ้นนะพี่น้องกล่องกล่องข่อย มีฝน โอ้ฝนห่ำ อ๋อกล่องตัวนี้คือตั้งบ่ได้วะ เอาหอย บ่เอาขึ้นนะ โอ้ โอ้ยบ่ออกเด้อบ้าน ก่อนนี่ คือมันมา ทีเดียวเท่าต้นดิเอาเลยบ่ ผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อ ตัวนี้ยังออกด้วย ออก รถจักอยู่เสเด้อรถบัสรถจอดอยู่ใกล้ๆมันบัส ถ้าหากเธอมองกัน ถ้าหากเธอมองกัน จกง่ายๆจัง จกแล้วจกง่ายทันที ป๊าดตัวนี้คือเฮียหลายแถะ ป๊าดตัวนี้ก็เฮีย อุ้ยตายแล้วยืนยันตัวตนจ้า สามสิบนาทีมันไก่สิฮอดแล้วบ่ ว่ามันเชี่ยมันนกไปดิ ฝนย่านฝน แต่ฝนมากๆก็ไม่มีปัญหาดอก เหมือนมั่วเนาะ ถ้าหากเธอมองกัน เอาจะว่าเขาบอกกันไปใส่เบ็ดใส่ เรื่องปลาอย่างน้ำกันพี่น้องนะ ทักทายเพื่อนๆยามเช้า มันสิพอเนาะ เอาตัวนี้ว่าไหนหยอด ดินมันอันนี้ โอ้ยดินมันบ่อ่อนเนาะ ให้หน่อยนึงบ่หลายดอกให้หน่อยบ่หลายพอก็ เออ บอกว่าน้ำกดมาอีกมันบ่ โอ้ ซ้ำกันว่าท่านยิบเก้าซ้ำกัน จักแล้วปตีหน้าไปขายอยู่ คือเพิ่นคอมเมนต์อยู่กับบ่ฮู้เนาะเขาบ่เห็นคอมเมนต์เพิ่นไหม เขาบ่เห็นคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ คันหาบ่บ่เห็นคอมเมนต์ก็สิ เน็ตคอมเมนต์น่ะ มันบ่มีผู้ไปที่ล่ะให้ก็ได้ อืม มันแค่นั่นบ่ มันหน่อยหลายก็บ่ต้องเอามันเนาะ หน่อยซ้ำนึงจังเอาแม่นบ่ เป๋แล้วมาคนเดียวจ้ะเนาะบ่เห็น หามีดหามีด หุ่มจอกกัน พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศน้ำไห้น้ำพุกันเด้อพี่น้อง ใส่สุดอยู่ในป่ายางนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทักทายทุกคนด้วยจ้า ยังไหลอยู่นี่นะไหลครับ ยกยางยกไข่กระหลอกพี่น้อง นี่เกี่ยงบ่บานงามเฮ็ดคอนรอนอยู่เด้อบานเด้อ จ้า ขึ้นมาไลฟ์สดยืนยันตัวตนจ้าสามสิบนาทีเด้อเพื่อนๆเด้อทำงานไปนำเด้อจ้า เขามาทักทายกันได้เด้อผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศน้ำไห้น้ำพุ ต้นนี้ก็ออกอยู่เด้อล่ะนี่ แสดงว่าต้นนี้ เห็ดคนเห็ดน่ะ มันไม่มีผู้ไปที่ล่ะให้ก็ได้